ใจเย็นๆครับท่านอวตารทั้งหลายต้องบอกก่อนว่านะครับหมายเรียกที่เรียกไปเนี่ยเรียกคุณอัจฉริยะในฐานะผู้ต้องหาครับไม่ใช่คุณอัจฉริยะไปฟ้องเขาครับ เป็นหมายเรียกในฐานะที่คุณอัจฉริยะเป็นผู้ต้องหาครับโดนหมายเรียกนะครับตามนะครับตามหมายเรียกนั้นนะครับแล้วก็มีพวกอีกสองคนนะครับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับไม่ต้องมาไม่ต้องซีเรียสครับว่าหมายเนี้ยจะเป็นหมายจริงหรือหมายปลอมแต่ก็อย่ายืนยันชัดเจนแล้วว่าวันที่ห้าเนี้ยนะครับวันที่ห้าเนี้ยนะครับคุณอัจฉริยะเองนะครับจะไปตามหมายเรียกนะครับเนื่องจากว่าวันที่สี่นะตามหมายเรียกลงวันที่สี่เนี่ยให้ไปพบเนื่องจากคุณอัจฉริยะไม่ว่างจริงๆวันที่สี่ไม่ว่างจริงๆก็เลยนัดกับทางเจ้าหน้าที่ว่าวันที่ห้าเนี่ยจะไปพบตามหมายเรียก นะครับตามหมายเรียกเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกมาเนี่ยนะครับถ้าเรียกมาสองครั้งแล้วไม่ไปเนี่ย ต้องโดนหมายออกหมายจับเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณอัจฉริยะนะครับโดนหมายเรียกคุณอัจฉริยะเป็นผู้ต้องหาตามหมายเรียกเพราะฉะนั้นคุณอัจฉริยะต้องไปพบพนักงานสอบสวนแน่นอนและก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าหมายเรียกเนี้ยเอ้ยจะปลอมหรือเปล่าเป็นหมายเรียกที่คุณอัจฉริยะเอามาแปะหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่เป็นไรครับรอถึงวันที่ห้านะครับเดี๋ยววันที่ห้านะแน่นอนครับว่างานเนี้ยนะครับนักข่าวต้องไปทำข่าวที่นั่นเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศเอามาลงให้ดูนะครับว่าคุณอัจฉริยะนะครับไปพบพนักงานสอบสวนวันที่ห้าจริงนะครับตามหมายเรียกนั้นและอย่างหนึ่งบอกว่าคดีน้องจบแล้วนะครับคดีน้องอ่าคดีน้องจบแล้วเนี่ยมันไม่มีฆาตกรรมนะครับไม่มีฆาตกรรมครับไม่มีฆาตกรรมครับผมก็ผมก็เชื่อนะครับว่าไม่มีฆาตกรรมเพราะตามเอกสารนะครับหลักฐานทั้งหมดนะที่อัยการฟ้องไปตอนนี้นะครับที่อัยการฟ้องไปตอนนี้ก็คืออัยการฟ้องว่านะครับเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับอัยการฟ้องว่าเป็นอ่าเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตามกฎหมายนะครับตามข่าวที่เราได้รับทราบเนี่ยว่านะครับเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไม่มีฆาตกรรมแน่นอนครับในเมื่อไม่มีฆาตกรรมแต่ผมมาสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับในเมื่อข่าวก็ออกอัยการก็ฟ้องแล้วว่าไม่ใช่คดีฆาตกรรมแต่ผมมาสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นคดีฆาตกรรมแล้วที่คุณอัจฉริยะไปฟ้องตรงต่อศาลไว้ในมาตราสองแปดแปดว่าคนบนเรือนะทำการฆาตกรรมเนี่ย แล้วทำไมคนบนเรือถึงไม่ยอมฟ้องลุงอัดกลับนะครับในข้อหาฟ้องเท็จนะครับในเมื่อลุงอัดไปฟ้องในมาตราสองแปดแปดในข้อหาฆาตกรรมแบบนี้คุณอัดนะครับกล่าวหาคนบนเรือชัดๆเลยนะครับ แบบโหกล่าวหาแบบเห็นๆแล้วก็ออกสื่อด้วย แต่ในเมื่ออัยการก็สั่งฟ้องแล้วอะว่าไม่ใช่คดีฆาตกรรมเป็นคดีประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ทำไมคนบนเรือถึงไม่ฟ้องลุงอัดกลับในข้อหาฟ้องเท็จล่ะครับในเมื่อลุงอัดไปฟ้องในข้อหาฆาตกรรมในมาตราสองแปดแปดอันนี้คือผมสงสัยเฉยๆนะผมสงสัยว่าอยู่ว่าเพราะอะไรก็ในเมื่อบอกว่าคดีมันไม่มีหรอกฆาตกรรมมันจบไปแล้วแต่คุณอัดไปฟ้องฆาตกรรมนะมันไปกล่าวหาคนบนเรือนะครับ ยังไงคนบนเรือผมบอกเลยเลยครับว่า ในเมื่ออัยการฟ้องไปแล้วนะครับอัยการฟ้องไปแล้วว่าเป็นคดี ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ฟ้องกลับลุงอัดเลยครับเพราะลุงอัดไปกล่าวหาเราไปทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงไปฟ้องเราบนศาลฟ้องตรงต่อศาลด้วยนะมาตราสองแปดแปดในมาตราฆาตกรรมแบบนี้มันกล่าวหาเราทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่าไปยอมนะครับฟ้องกลับลุงอัดนะครับอ๋อลุงอัดแกก็รออยู่รอให้ฟ้องอยู่ตอนนี้แกรอจนจนเห็นแกบอกว่าแกรอให้คนบนเรือฟ้องแกในฟ้องกลับนะครับในข้อหาฟ้องเท็จเนี่ยจนตาเหลือกแล้วก็อย่าให้แกรอจนตาเหลือกเลยนะครับยังไงก็ ผมก็เลยสงสัยนะครับยังไงพวกอวตารทั้งหลายนะครับก็ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆก็ลองไปสอบถามนะครับว่าคนบนเรือว่าทำไมถึงไม่ฟ้องกลับลุงอัดทันทีแล้วก็เรื่องของที่หมายนะครับที่คุณอัจฉริยะโดนหมายเรียกเนี่ยเดี๋ยวรอวันที่ห้านะใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้อนรนกันเลยเห็นแค่โพสต์ออกมาทีนี้โอ้โหอวตารออกมาเพียบ ออกอวตารออกมาร้อนออกมาดิ้นเป็น กิ้งกือโดนโดนโดนขี้เถ้าเลยใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆใจเย็นเดี๋ยววันที่ห้านะครับก็รู้แล้วนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูกันไปอ่าเรื่องนี้ยังไงก็แล้วแต่เราก็เสพข่าวกันไปผมเองก็ออกมาอัปเดตข่าวให้ฟังตลอดอยู่แล้วครับผม